มาครับ เริ่มต้นมือที่สองกัน มือที่สองของการสีเขานะครับเมื่อวานนี้เขาได้50กระสอบทั้งเบิด50กระสอบนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขามายาวกัน50กระสอบตบตุ้มลนๆนี่เก็บใส่กระสอบได้กระสอบหนึ่ง รวมเป็น50กระสอบเมื่อวานนี้มื้อนี้เขาก็ นี่แหละครับข้าวไก่น้อยที่เหลืออยู่เดี๋ยวเขาจะจัดการให้เบิดภายในเครื่องมือ ฉลองแล้วเข่าเขา ที่ก็ได้กินไก่ไม่เท่าเท่าวะ
คุณน่ะ
ว่า
เห็นขาไก่ยายนี่
ต้มไก่ฉลองเลยป่ะ ฉลองได้เข่า70สอบแล้วปีนี้
เรา
ครับ ต้มไก่ครับ
ไก่มันขนาด
ต้มไก่อยู่หน้าก่อนกลับบ้าน
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแนน อยู่คนละ
สวัสดีมื้อเช้าครับเริ่มต้นเช้าวันใหม่ มีแสงสว่างต้องลุกขึ้นครับ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ เฮ็ดเช้า สวัสดีครับอู้ขาใหญ่ตื่นแต่เช้าแท้ แม่เฒ่าห้างเช้าตี 3พุ่นแม่เฒ่ามื้อนี้ ลุกนึ่งข้าว ปัดโธ่
จ้อย
ตื่นแต่เช้าครับวันนี้เราจะปิดจ็อบเราจะปั่นข้าวหรือสีข้าวให้มันเสร็จปิดจ็อบแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน
พ่ออยากไปสีข้าวนะ
ไปสีข้าวไม่ได้มันคายมากเลยนะ
คันมากเลยนะ
พ่อไม่ได้นอนเลยพ่อคันนะยิกๆเลย
ไปไม่ได้นะ
แสบตาก็แสบนะ โอเคไหม ทีอะทีนอนอยู่เถียงนี้
อยู่นี่นะ
เฮ็ดเราอยากได้กินแล้วครับเรากินน้ำกับเฮ็ดเวียก นาฬิกาชาวนาสิละ
แล้วที่อยากยินปีโป้อะ
ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ
คันนี้เราเข้า เราก็ดีๆนะลุงนะ
กันว่า ก็จะได้กินข้าวกินน้ำ ลำบากลำบนครับ นอนดึกตื่นเช้า โอ้ ย สวัสดียามเช้าครับมันมืดจังหน่อยยังประมาณตี 5กว่าอยู่ตอนนี้ครับ หนาวไหมครับอาทิตย์หนาวไหม สวัสดีก่อน มีแสงสว่างแล้ว อันนี้เมื่อเช้านั่งผิงไฟ หนาวครับ มามื้อนี้หนาวละ
คิดไป
ตุ๊กสบายดี ตุ๊กอะหันมาเร็วหันมาสบายดีงามแม่ ฮัลโหล สบายดีเห็นอะไรสบายดี ไปโรงเรียนเป็นนักเรียนก็ต้องสบายดี ผิงไฟผิงไฟครับ
นางตั้งตัวนั้นเลยมั้ง
เช้าๆของเราก็ เฮ็ดได้กินข้าวกันครับ เช้าๆ
ไปนั่งมานี่
ลม
โอ้
บ่ค่อยแห้งแต่ว่าอากาศหนาวแล้วนะครับ
ลายยอยศ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหวัดรอบสองละเพิ่งหายไปเมื่อกี้มื้อ อากาศมันเย็นมากเลยทีนี้ อยากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิไป สีข้าวหรือว่าปั้นข้าวนะครับ ไก่โอ้โหตอนนี้เพิ่ง จะ6 โมงนะครับ6 โมงเช้า ดวงอาทิตย์ยังบ่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเช้านี่แม่เฒ่าลุกนึ่งข้าวตี 3ครับ เมื่อวานนี่ลูกเขยตื่นตี 4 ครึ่งชวน มวลหมู่ไปเฮ็ดเวียกครับ มื้อนี้แม่เฒ่าเกทับเลยตี 3 โอ้กองข้าวของเฮา ก็บ่หลายครับมื้อนี้เฮาสิยาวกะว่าช่วงเช้ามันแล้ว เครื่องมือก็สิบ่แล้วอยู่ว่ะ เดี๋ยวเราเก็บของเข้าบ้านกันนะครับ เก็บของเข้าบ้านกันมื้ออื่นเราก็สิเดินทางกลับประเทศไทยเลย ถ้าเสร็จภารกิจแล้ว เด็กน้อยสิเปิดเทอมครับต้อง ไปเตรียมสิ่งเตรียมของกัน เมนูเช้านี้ของเราเอาว่าป๊อกเลยตำหน่อไม้ส้ม แจ่วหน่อไม้ส้ม พากันนอนเลี้ยงกันอยู่ครับมื้อนี้เมื่อคืนนี้ ผู้ใดก็เจ็บคิงเบิดมื่นตาบ่ขึ้นเบิด บ่ได้เอายาล้างตามานำขี้ฝุ่นคายเข้าครับ โอ้เตรียมตัวบ่ลุง อุปกรณ์แล้วละสิไปละ เอาได้ทีมงานยังมาครบเลยลุงเอ้ย ต้องใส่เบิดเป็นทีมด้วยครับสีเขา
ที่บอกแม่อย่าตั้มปกๆเนาะ
เอาทีนอนนากี่วันแล้วนี่หนาวไหม ดีใจไหมใกล้จะได้กลับประเทศไทยแล้วดีใจไหม
ดีใจ
โตขึ้นมาเรียนหนังสือสูงๆนะ จะได้ไม่ มาทำนาลำบาก เป็นไง <laughs> ลำบากไหม
ลำบาก
ลำบาก
เป็นอะไรลำบาก
พ่ออุตส่าห์เรียนไว้พ่อว่าเรียนสูงๆแล้วก็จะได้ไม่ทำนาสุดท้ายพ่อได้เมียเมียพากลับมาทำนา <laughs> อะไรพูดตลบัดเหรอ
อันนี้
เราลูกชาวนาเราก็ต้องทำนา ไงบ่ตก ตก จะเป็นอะไร ใหญ่ขึ้นนะเรียนจบอ่ะ
บ่หดหมูเลยเนาะ
เป็นหมอปะ เป็นหมอแล้ว
นี่บ่หม้อ
เอดีเป็นตำรวจ
เอ้า
ว่าโอเค เป็นตำรวจเป็นหมอ จังบ่ได้มาเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาเมื่อยก็เฮ็ดนาน่ะตุก นาให้คนเฮ็ดนากะเนาะ แม่นบ่
<laughs> ยันสติพะโดงกูเนาะ
ไหนกี่อันช่วย
เอาแม่ตัวก็
แจ่วหน่อไม้ส้ม
คืนสำนีพอดี
อ่ะ เร็วนะเร็วนะพนักงานนะ
คืนสำนี
<coughs> พนักงานเคลียร์เฟืองนี่พนักงานเคลียร์เฟือง
เอาซอยนั้นเดียววะ
พนักงาน ส่งเข่าจากกอง ผมก็เป็นหลายตำแหน่งอยู่ครับ ตำแหน่งไหนว่างก็ต้องแล่นเฮ็ด
ตุ๊กไปแต่งรอนะ
<laughs> บ่ได้นั่งเลย นั่งไม่ได้กลัวไม่เสร็จ ใช่ป่ะตุ๊ก โอ้ตุ๊กเก่งเนี่ยกินเผ็ดก็ได้
ไอ้เช็ด
บีเอ็มก็เที่ยวไปหาตัวแจก็ไม่เท่า
พ่อครับไม่เถาไปอ่ะ
ครับ
มันดูใสอ่ะ มันดูใสอ่ะ
อะไรตัวแจเหรอ
ใช่
ตัวแจมันก็อยู่นู่นนี่อยู่ในป่านู่น
ต้นไม้
ลมวีวี แต่ว่ามื้อนี้ลมเย็นได้มื้อนี้ อากาศลดลงพร้อมครับอุณหภูมิลดลงดังเริ่มแมบอีกละแมบรอบสอง
โอเคเป็นไง
ใกล้แล้วครับขั้นตอนเกือบสุดท้ายละของเฮา เป็นขั้นตอนการสีนะครับ สุดท้ายอีหลีก็คือต้องขน ข้ามฟากใส่เรือข้ามไปฝั่งพุ่นเพื่อใส่เหล้าครับ ขั้นตอนสุดท้ายใกล้จะปิดฤดูกาลปีนี้แล้วสำหรับการเฮ็ดนา
เออในใจกีตาร์
ก็สิได้เข้ามาใส่เหล้าก็สิได้เข้ามาใส่ติ๊บครับ
มากินมักจางที่หลัง
มีหลายขั้นตอน
เผ็ดเผ็ดจังขี้มันเผ็ดตามเนาะ
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไป ได้งานด้วยได้ข้าวไปกินด้วย
ป้าเลย
พ่อ
ครับผม เมืองแบ็คแบ็ค เมืองนี้แบ็คแบ็ค
สีอันนี้มันอร่อยมากเลยนะตำสีส้ม
แบ็คแบ็ค <coughs> แบ็คแบ็ค แบ็คแบ็คมาแทนมา แบ็ค มาเร็วมาเร็ว เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อยากหยอกเข้ามา แบ็คมาใส่มา ฮะ
เมื่อวานที่เอาเมื่อแล้ว
แบ็คมาใส่มา
โอ้แม่บ้าเก็บเราอ่ะ
เพิ่น เพิ่นหยอกเข้า
มาก็บ่ได้เมื่อได้นอนเมื่อนอนเมื่อ แอวมาอินไปเต้าหูเนอะ สบายดีเต้าหูเนอะอ้วนอ้วน
มาแบ็ค
เอานี่
ว้ายคือมีเมฆไปจังซั่นเนาะ ว่าฝนสิตกอีกบ่ เฮ้ย เบิ่งเด้อหั่นน่ะดำมาล่ะ ว่าฝนสิตกบ่ ฮะ
เพื่อลม
สีเฟือล่ม คือดำเปิดนั่นถูกเด้
เออ มื้อเช้านี่ก้อนหนึงอ่ะ ตอนวิ่งลงล้างหน้านะ
เรือแล้วกันเป็นว่าพายุบ่
เออมันมื้อนี้ได้23นะพายุมามื้อนี้ล่ะ
แม่ดีใจอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าฝนมาใส่อีกแล้วเว้ย
ยังว่าละสาวสีเครื่องขึ้น
ฝนมาใส่อีกแล้วพอแห้งล่ะใส่เป็นเม็ดใส่กระสอบไว้ล่ะเนี่ย กับยังน้อยๆนึงครับ พุ่น
สีเครื่องขึ้นต
โอ้มืดมาละ อย่าว่าตกนะพระอินทร์เด้
แม่
อย่าว่ามีฝนอีกแล้วเว้ย
เยอะมาก
<coughs> พฤศจิกาแล้วยังมีฝนอยู่
แม่มันก็เป็นอะไร
<coughs> จะฮอดพฤศจิกาแล้วยังมีฝนอยู่กับโอ้ปีนี้ฝนมาหลา ไปเอา เดี๋ยว เตรียมตัวไปยาวกันครับ
เออรีบปิ้งแขน
ฮะ ปิ้งแขนฟิงไฟบ่ ครับกินข้าวเช้ากันบ้านเนี่ยก่อนที่เราจะไปสีข้าว ปั่นข้าวล่มแห้งนะครับล่มมาอีกแล้ว นี่ แจ่วหน่อไม้ส้ม แกงปลาครับง่ายๆ นั่งลงนั่งลง ทุกแซ่บบ่ แซ่บบ่ทุกอ่ะ แซ่บบ่ ไอ้ที่อร่อยไหมครับ ไอ้ที่อร่อยไหม
หอยนา
หอยนา โอ้ครับ ง่ายๆครับกินแล้วก็ยาว แล้วก็เข้าบ้านกัน
ที่แม่นี่ล่ะ
แล้ว
ขึ้นนะ
ให้อยู่บนตัวแจ
เป็นยังลูก สปี
ขอแค่พี่ก็ได้
เอาแม่เท้าได้บ่เอะ
โอ้ที่เผ็ดเหรอ เออกินน้ำใส่ครับ เริ่มต้นมือที่สองกัน มือที่สองของการสีเขานะครับเมื่อวานนี้เขาได้50กระสอบทั้งเบิด50กระสอบนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขามายาวกัน50กระสอบกับซุ่มลนๆนี่เก็บใส่กระสอบได้กระสอบหนึ่ง รวมเป็น50กระสอบเมื่อวานนี้มื้อนี้เขาก็ นี่แหละครับเขาใกล้น้อยที่เหลืออยู่เดี๋ยวเขาจะจัดการให้เบิดภายในเครื่องมือ มันคอยยัดใส่เทือละอันนะครับมันเฮ็ดเร็วบ่ได้มันใส่เทือละน้อยมันก็เลยนั่นแล้วมันคือเครื่องสีไง ลมก็แห้งนะครับ พนักงานของเขากำลังเตรียมตัวตอกบัตรเข้างานกัน ป้าตอกบัตรเข้างานครับ สีขาวกัน ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับตอนนี้ เอาสีมาสิเบิดละ ฝนมาตกป่านนี้ครับพี่น้องครับลมก็แห้งฝนเริ่มมาแล้วครับเขายังไม่ได้เมียนเลยพุ่นนะ ขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะครับลมก็แห้ง ตอนนี้เขาทั้งหมดนะครับของเขาได้63 64 65 66 67 68 70นะครับได้70รวมกองอยู่นี่ก็สิประมาณ70สอบ เป็น เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดแล้วก็จะมาสรุปอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ต้องเฝ้า เพราะว่าฝนมาแล้ว ปูน เครื่องครับ
เขาหาแค่มาฟัน เลยหลังมา
ฝนลิ้นมาเนี่ย
รู้ละ
โอ้
ได้ท้องฟองหรือว่า
ป้ารู้ปันข้าวจะกิน
บอกเขาเหนียวไปสิแต่ ดีกว่านี้นะ
ได้63 64 65 66 67 67
70อ่ะ
67นี่อันสมยังไม่ได้ใส่เป่ายังไม่ได้นับเด้
70เนาะ
67ข้าวเจ้า2 สอบ
ย่าเหมือนสปัดอยู่
68 69 70 70ปลายยังไม่เท่า71 72นี่แหละ ข้าวเจ้าสองเป่าเด้ เอานับพัฒนาเนาะ นับพัฒนาได้70ปลาย
60เนี่ย
มา
เก็บหางหมอลำ แล้วปีนี้
หันหน้าสีนึงอ่ะ โอ้ยมันนำ มันอยากแจง โอ้ย ได้ได้วัดมา
เก็บห่านครับ
หานหมอลำ
ถือว่าปิดฤดูกาลปีนี้ ของเขานะครับเขาทั้งเบิด ตอนนี้ ที่อยู่ในสอบที่ยังไม่ได้เอาเขานี่นะครับ ทั้งเบิด60 67 67มีข้าวเจ้าอยู่คนอีก2 68 69 70ตัวนี้70อยู่นี่จักเป่านี่แม่เท่า กองอยู่นี่จักเป่า
3
ตอนนี้ได้70แล้วนี่
3เป้า
3เป่าวะ3เป่าก็ได้73โลข้าวเจ้าอะไรนี่ โลข้าวเจ้า2เป่าได้นี่ เพราะว่าผมเฮ็ดแถวละ7นะครับ7 9 63 64 65 66 67 68นี่ สอบนี่กับสอบนั้นร่วมกันเป็น69 69ตัวเลขไม่เป็นทางการครับประมาณ70กว่าสอบนี่แหละครับ สำหรับผลผลิตปีนี้ครับ ปิดฤดูกาลเรียบร้อยครับยกเครื่องสีเป็นรถไถแล้ว กายนี่62ว่ะ60ปลายเนาะพี่กายนี่ ปีนี้70ประมาณนี้แหละครับเขามีปีนั้นเราได้ร้อยกว่าได้ร้อยครับปีนั้น
ปีนี้บ่ได้น้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วมบ่โอ้ลมแห้งเลย เก็บรายละเอียดครับปิดฤดูกาลสำหรับปีนี้ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับเหลือขั้นตอนการสุดท้ายก็คือย้ายเขาทั้งเบิดเข้ากลับไปใส่เหล้าอยู่ที่บ้านนะครับเอาลงเรือแล้วก็ เอาใส่รถขึ้นไปใส่รถไถไปลงเรือ เอาไปใส่เหล้านะครับถือว่าเสร็จโอ้ลมแห้งขนาดเลย นี่แหละครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศการเกี่ยวเข่าสีเข่าปีนี้นะครับปีนี้เขาก็ได้70นิดๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับติดตามพวกเขามาตลอดนะครับทุกปีเลยขอบคุณครับเอาไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ โอ้ ฉลองแล้วเข่าเขา ที่ก็ได้กินไก่ไม่เถ่าเท่าวะ
คุณน่ะ
ว่า
เห็นขาไก่ยายนี่
ต้มไก่ฉลองเลยป่ะ ฉลองได้เข่า70 สอบแล้วปีนี้ ครับ ต้มไก่ครับ
ไก่มันขนาด
ต้มไก่อยู่หน้าก่อนกลับบ้าน ปิดฤดูกาล
บ่เคยกินไก่มันเฮงบัดนี้
ปิดฤดูกาลทำงาน
บ่เคยกินไก่มันบัดนี้ว่ะ
เป็นไง
มันเลย ปันเอาน้ำมันใส่
มันก็กินยากอ่ะ
อันโตอันสองโตบ่ได้สั่งทั้งแข้งมัน
สองผ้า เสร็จแล้วเขาก็จะ พากันเข้าบ้านครับ ปิดฤดูกาล เสร็จแล้วเขาก็จะพากันเดินทาง ขี่รถไถนะครับกลับไปลงเรือเข้าบ้านถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการทำนาปีนี้
เมื่อไรพอละยันเลย
เหลือขั้นตอนการสุดท้ายก็คือเอาเขา ไปใส่เหล้าแต่ว่าต้องถา ถนนหนทางไป ง่ายมาสะดวกก่อน ค่อยเอา ไปใส่เหล้านะครับ
ไม่เอา
อร่อยไหม ได้กินไก่บ่ ต้มไก่ละ สีเขาต้องต้มไก่ เข้ากัน โอ้บ่มีน้ำแก้วเนาะลุงเนาะ
ทุ่งนาเหยียดยาว เห็นป่าเข้าเขียวงามอุ้มทุ่ม พี่น้องภาษาปุ้มลม เป็นก้อนกลุ่มสร้างสาพัฒนา มวนเด ทินแคว้นแดนดินนี่นอ อยากมาห่วมแห่งสร้างก่อให้เพียงพอสมความตั้งหน้า แต่ต้องจากไป ภาระยิ่งใหญ่นั้นยังรอท่า บ่โดนคงหวนเต่ามา ความสร้างสา บริคำใส
<laughs>
ดอกไม้ ບໍລິຄຳໄຊງາມເດັ່ນ ກິ່ນຫອມບໍ່ມີວັນເວັ້ນ ໃຜເห็ນແລ້ວລືມບໍ່ໄດ້ ຄ່ຳຄືນສຸດແສງ ຟັງສຽງແຄນຂັບເມີຍຜູ້ໄທ.